หากใครกำลังสนใจเติมเกมในราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง 28,000 คน หรือเว็บไซต์ได้ 2 ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง 35% หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน QR Code ตรงมุมขวาบนของคลิป สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Metal Slug ผมก็ได้ทำการฟาร์มตัว คอน่านฟ้ามาแล้วนะทุกคนก็อันนี้มีครบแล้ว ฝั่งขวาได้ตัว Attack มา 2 อันแล้วทุกคนก็เดี๋ยวมา test กันหน่อย แต่ตัว option มันยังไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ ก็ ขี้เกียจหาทุกคนใช้เวลาหานานมาก เดี๋ยวขอ test ก่อนเลยแล้วกันเบื้องต้น ก็ตัวละครที่จะใช้ก็จะเป็นตัวไลล่า แล้วก็ตัวทาม่าแล้วก็ตัวนาเดียนะทุกคน ตัวไลล่าก็จะใช้ โกนา2แล้วก็คอริเบิร์ต4ส่วนตัวทาม่าใช้คอพลังเบอร์2 4แล้วก็แฝงตัว2นะทุกคน ส่วนนาเดียก็หนอนเหล็ก4แล้วก็ พลังเบอร์1 2แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนเทียบกันเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวคอริเบิร์ต4เปลี่ยนเป็นน่านฟ้า4อยากจะรู้เหมือนกันว่าไหนมันดีกว่า ก็เริ่มจากตัวคอริเบิร์ตนะทุกคน ก็ เพิ่ม buff ครบแล้วก็ไลล่ายิงยาวเลย ตัวไลล่านี่ก็น่าจะต้องยืนอยู่ไกลๆสุดอะเพื่อไอตัวอะไรนะ long range damage ทุกคน ยิ่งอยู่ไกล damage ยิ่งแรง ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย40ละ เอาจริงโหมดจินนี่ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะรู้สึกเล่นไปก็เท่านั้น ไม่รู้จะเล่นทำไมก็แค่ได้ดูว่า damage สูงเท่าไหร่แต่ไอที่ลองเนี่ยคืออยากจะลองเทียบตัวคอดูทุกคน ว่ามันต่างกันไหม ก็จบที่เท่าไหร่88.7M ทำไมรู้สึกมันหาเยอะผมเคยลงตะเกียงนะรู้สึกน่าจะได้90กว่าเนี่ยแหละ แต่นี่88น้อยไปเดี๋ยวขออีกรอบแล้วกัน กระสุนหมด 5 วิสุดท้ายเท่าไหร่เนี่ย โอ้ได้มา90ขึ้นมาหน่อย เอ๊รอบแรกจำได้ว่าเคยได้เยอะกว่านี้นะ เคยได้ 97.7 M อ่ะอย่าลองหน่อยทุกคนไอ้97นี่คือน่าจะใช้คอริเบิร์ต น่าจะ นานแล้วแหละแต่ทำไมรู้สึกรอบนี้เละเทะจังอ่ะอย่าลองเปลี่ยนดูทุกคนเป็นคอนน่านฟ้า4กับคอโกนา2แต่คีก็ยังไม่สวยเท่าตัว คอริเบิร์ตนะทุกคน อ่ะคอน่านฟ้า4แล้วทุกคน ก็มาอย่า test กันหน่อย เอาจริงผมดูส่วนรวมนะเขาใช้คอรีเบิร์ตเป็นหลักนะถ้าดูจากพวกคน พวก BP สูงอะพวกติดอันดับ ไปดูมาใช้แต่คอรีเบิร์ตทั้งนั้นเลยแต่น่านฟ้าไม่ค่อยมีใครใช้ ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร แต่ถ้าเทียบจริงๆผมว่าน่านฟ้าน่าจะแรงกว่านะแต่มันแรงแค่ระยะสั้นอะ เหมือนรู้สึกจะแรงกว่านะทุกคน นี่ล่อ70กว่าแล้วอะ ได้แล้วแรงกว่าด้วย อ้าวแซงแล้ว ถึง100ไหมเนี่ย โอ้โห เกิน100ด้วย โอ้โห เดี๋ยวนะ คอนี้แรงกว่ารีเบิร์ตจริงดิ <laughs> เดี๋ยวแล้วทำไมผมไปดู พวก ไอ การแข่งขันผมไปดูแต่ละคนเขาใช้รีเบิร์ตทั้งนั้นเลย งามไส้แล้ว คอน่านฟ้าแรงกว่าเฉย โหนี่สกอร์ใหม่เลยเนี่ยทุกคน 103.2M เอาละชักไม่ชัวร์ <laughs> เดี๋ยวขอกลับไป รีเบิร์ตแป๊บหนึ่งเฮ้ยทำไมรีเบิร์ตมันไม่ถึง100อาจจะ ผิด เขาเรียกนะผิด step หรือเปล่า งามเข้าแล้ว ฟาร์มคอรีเบิร์ตมาตั้งนาน เจอน่านฟ้า ออฟไม่ได้สวยด้วยนะ โหยิงรอบแรกคือเล่น 100M อ่ะทุกคนรีเบิร์ตนี่ยังไม่เคยถึงเลย เอามาลองใหม่ทุกคน งานจะเข้า น่านฟ้าแรงกว่าได้ไง ในใจแอบเชียร์คอรีเบิร์ตมาตั้งนาน ผมไปดูคน test หลายคนนะเขาบอก damage หายกันไปที 100M ใช่เหรอทุกคน นี่ผมใช้น่านฟ้านี่มันแซงเลยนะแต่ตอนนั้นที่ผมดูอาจจะ bug ก็ได้ตอนนี้อาจจะหาย bug แล้วแหละ น่านฟ้าแรงเฉยเลย ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย 100M เนี่ย อึ๊บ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  เฮ้ย มันถึง100นี่หว่าทุกคน แต่100ต้นๆอ่ะ น่านฟ้าแรงกว่าว่ะ นี่ test คอริเบิร์ต4รอบแล้วนะทุกคน เฮ้ย3เลย เออ3รอบทุกคน อ่ะ ขออีกรอบ ชักไม่ชัวร์ แต่เอาจริงก็ไม่ได้ห่างกันมากนะทุกคน แต่ใกล้เคียงกัน แต่ทำไมน่านฟ้ามัน103อันนี้แค่100ต้นเองอะ แต่จริงๆ damage ยิงแต่ละรอบก็อาจจะไม่ค่อยเท่ากันนะ พอตอนช่วงระหว่างไอ้ ลงในสนามเนี่ยก็อาจจะมี step นิดหน่อยผิดพลาด แต่ก็ต้อง test หลายๆรอบ แต่น่านฟ้านี่รู้สึก test รอบเดียว103นี่ รีเบิร์ตนี่ test มา3เนี่ยรอบที่4แล้วทุกคน ไม่รู้จะถึง103ไหมเนี่ย สงสัยจะไม่ถึง นะไม่ถึงจริงด้วย เอ้าน่านฟ้าแรงซะงั้น <laughs> เฉยเลย เดี๋ยว โอ้โห ไปดูข้อมูลมาก็รู้สึกรีเบิร์ตยังสมดุลกว่าน่านฟ้านะน่านฟ้ามันระยะสั้นอะ5วิเอง ถ้าใครลองรีเบิร์ตแรงกว่าน่านฟ้าก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะทุกคน แต่สำหรับผมนี่ test แล้วน่านฟ้าแรงกว่ารีเบิร์ต เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคนแคร์ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ